เหตุแห่งความเจริญไม่เสื่อม ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายจักหมั่นประชุมกันเนืองนิด ประชุมกันให้มากพออยู่เพียงใด ความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกขุทั้งหลายหวังได้ ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายจักพร้อมเพรียงกันเข้าประชุม จักพร้อมเพรียงกันเลิกประชุม จักพร้อมเพรียงกันทำกิจที่สงฆ์จะต้องทำอยู่เพียงใด ความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกขุทั้งหลายหวังได้ ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายจักไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่เคยบัญญัติ จักไม่เพิกถอนสิ่งที่บัญญัติไว้แล้ว จักสมาทานศึกษาในสิกขาบทที่บัญญัติไว้แล้วอย่างเคร่งครัดอยู่เพียงใด ความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกขุทั้งหลายหวังได้ ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายจักสักการะ เคารพ นับถือ บูชา ภิกขุพวกที่เป็นเถระ มีพรรษายุกาล บวชนาน เป็นบิดาสงฆ์ เป็นผู้นำสงฆ์ และตนจักต้องเข้าใจตัวว่า ต้องเชื่อฟังถ้อยคำของท่านเหล่านั้นอยู่เพียงใด ความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกขุทั้งหลายหวังได้ ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายจักไม่รู้อำนาจแก่ตัณหา ซึ่งเป็นตัวเหตุก่อให้เกิดภพใหม่ที่เกิดขึ้นแล้วอยู่เพียงใด ความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกขุทั้งหลายหวังได้ ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายจักมีใจจดจ่อในเสนาสนะป่าอยู่เพียงใด ความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกขุทั้งหลายหวังได้ ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายจักเข้าไปตั้งสติไว้อย่างมั่นเหมาะว่า ทำไฉนหนอ ขอเพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ด้วยกัน ซึ่งมีศีลเป็นที่รัก ยังไม่มา ขอให้มา ที่มาแล้ว ขอให้อยู่เป็นสุขเถิด ดังนี้ อยู่เพียงใด ความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกขุทั้งหลายหวังได้ ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น ภิกขุทั้งหลาย ธรรมอันไม่เป็นที่ตั้งแห่งความเสื่อมเจ็ดประการนี้ ยังคงดำรงอยู่ได้ในภิกขุทั้งหลาย และพวกเธอก็ยังเห็นพ้องต้องกัน ในธรรมเจ็ดประการเหล่านี้อยู่เพียงใด ความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกขุทั้งหลายหวังได้ ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น